ดีจ้าทุกคนกะหล่ำปีนอกจากเอามาผัดยังเอามายำได้ด้วยนะ วันนี้มาแจกสูตรยำกะหล่ำปลีกันจ้า อันดับแรกเตรียม หอมกระเทียมไม่ใช่หอม <laughs> กระเทียมสับแล้วก็ขิงสับแล้วก็พริกแดงจ้า จะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ชอบใส่เยอะเลย แล้วก็กะหล่ำปลีล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยจ้ะ นำกะหล่ำปลีของเราไปต้มน้ำ ต้มประมาณ สิบ นาทีก็ได้แล้วนะ ต้มให้อ่อนเลยล่ะ ถ้าใครบางคนอยากกินที่มันอ่อนกว่านี้ เราก็ต้มนานหน่อยไม่ว่ากัน แต่ สิบ นาทีกำลังสวย ต้มไปสักพักหนึ่งกะหล่ำปลีของเราเริ่มจะสุกใสแบบนี้ก็เอาขึ้นมาได้เลยจ้า สะเด็ดน้ำร้อนออกได้เลย ตอนนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้ะ นำวัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อกี้ใส่ลงไปให้หมดในถ้วยเล็ก แล้วก็ราดด้วยน้ำมันเดือดๆ ซูซ่าซูซ่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ งา น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูสีดำ หนึ่ง ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำส้มสายชูสีดำนี่หาได้ในร้านค้าหรือในห้างสรรพสินค้านะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ แล้วก็ราดลงไปในกะหล่ำปลีของเราได้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ จะกินเปล่าๆ หรือจะกินพร้อมกับกับนี่ก็บอกเลยว่าอร่อยสุดๆจ้ะ สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของไต้หวันนะ ลองทำตามดูล่ะ รับรองติดใจชัวร์ เมนูนี้ทั้งทำง่ายแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยจ้า รับรองติดใจกันทุกราย ลองทำตามดูนะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยล่ะ